ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องป้องปายค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาย่างชมบรรยากาศรอบๆ สถานที่ที่เด็กน้อยมหัศจรรย์ที่สื่อสารกับยมทูตได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ วันนี้แอดก็สิพาย่างชมบรรยากาศตอนนี้นะคะ พี่น้องเด้อ บัดนี้แอดก็สิพาขึ้นไปกราบปู่ศรีสุทโธกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่ศรีสุทโธค่ะ พี่น้อง เด้อค่ะเด้อ บูชาดอกไม้ธูปเทียนถวายปู่ศรีสุทโธเฮาก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง สาธุเด้อพ่อเด้อ อันนี้แอดกสิพาเอฟซีกราบขอพรปู่ศรีสุโธกันเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นยุคโควิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะบ่ใครมีคนมาปานใดค่ะพี่น้อง กะเว้นระยะห่าง กะทยอยทยอยกันมาอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง บ่เป็นอันตรายสำหรับผู้เฮามากราบมาไหว้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่แออัดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตไหว้ปู่แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องป้องปายค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา ปู่นาคาธิบดีศรีสุทโธ สุวิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทามิ นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ สาธุเด้อ ปู่เด้อ อีหล่าได้มากราบมาไหว้ปู่ศรีสุทโธ ก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ โชคดีมีเงินใช้เงินใช้เด้อ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ สาธุ สาธุ ค่ะ พี่น้องป้องปาย แอดก็ได้พากราบขอพรปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะ ซึ่งแนวทางมื้อนี้จากเด็กน้อยมหัศจรรย์เนาะค่ะ ซึ่งติดต่อกับยมทูตได้เนาะค่ะ แนวทางเพิ่นก็สิมีจังซี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ได้เทิงล่างเทิงบนเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็ได้เข้าเทิงล่างเทิงบนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะ ค่ะ ชัดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็บอกเลขล่างเนาะค่ะ 30 30 ว่าซั่น เพิ่นได้แล่นบอกคนเนาะค่ะ งวดที่แล้วนั่น นักทีมงานเนาะค่ะ ทีมงานของยูทูบเนาะค่ะ มาถ่ายทำก็เข้าเทิงล่างเทิงบนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เพิ่นสามารถว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดต่อกับยมทูตได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะ ซึ่งเลขก็มี 30 เนาะค่ะ เลขล่างเนาะค่ะ พี่น้องป้องปาย สำหรับเลขบนนั่นก็สิได้แก่ 5934 เด้อค่ะ พี่น้อง เลขธูปเสี่ยงทายเพิ่น 161 เนาะค่ะ ซึ่งก็ลอตเตอรี่ก็มีหลายรางวัลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮาก็ไปลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นไปหยิบจับลอตเตอรี่ให้พี่น้องที่มาเที่ยวทุ่งศรีเมืองนี่เนาะค่ะ 099 เด้อค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามักบ่เนาะค่ะ ถ้ามักประการใดก็ลองเอาไปหยิบจับเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ มักก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยงเด้อพี่น้องป้องปายค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยงเนาะค่ะ ให้พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ว่ามักบ่เนาะค่ะ ถ้าเอฟซีท่านใดมักก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอฟซีที่เข้ามาแล้ว แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ได้เด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย กดแชร์รัวๆ ให้ทางช่องได้เด้อค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แอดก็เดินทางมากับทีมงานเนาะค่ะ มาขอโชคขอหมานจากเด็กน้อยที่ว่ามหัศจรรย์ติดต่อกับยมทูตได้เนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบน แอดก็บ่พลาดที่สิตามให้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อยากให้พี่น้องของทางช่องโชคหมานทุกๆ ท่านเนาะค่ะ โชคหมานทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่พลาดที่สิตามแนวทางดีๆ ฝากเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาย่างชมบรรยากาศรอบๆ เบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาปู่เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องป้องปายค่ะ สาธุ ลูกให้หลานฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อพ่อเด้อ เจริญขึ้น เจริญขึ้น ย่อๆ ยิ่งๆ ค่ะ สาธุ สาธุ ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็แดดแน่บดแน่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ แดดแน่บดแน่ อย่าฟ้าวเวียนหัวเด้อพี่น้อง พาย่างชมบรรยากาศก่อนค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี่แอดก็ขอให้ ค่ะ แอดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายให้ถืกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะ